สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่วิดีโอคอร์ส Advanced Training ออนไลน์ในวิดีโอบทเรียนที่ สิบ นะครับ ซึ่งมาถึงวิดีโอบทเรียนสุดท้ายแล้วนะครับของบทเรียนนี้นะครับ ซึ่งวิดีโอคอร์สบทเรียนนี้นะครับ เราจะเป็นการสอนนะครับเพื่อนๆเนี่ยทำการตลาดด้วย Google Alert ครับ ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆ ในวิดีโอบทเรียนก่อนๆเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยไปแทบจะครบถ้วนแล้วนะครับมาถึงในวิดีโอบทเรียนสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะสอนให้เพื่อนๆเนี่ย เช็คในการสร้างแบรนด์ที่ตัวเองออกไปทำการตลาด ว่าตอนนี้เนี่ยแบรนด์ที่เพื่อนๆได้สร้างออกไป หรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้สื่อออกไปในโลกออนไลน์เนี่ยมันได้เกิดผลลัพธ์แล้วหรือยังครับ โดยเราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Google Alert ในการเช็คความดังความเด่น แล้วก็เช็ค branding ของตัวเราครับ Google Alert คืออะไร Google Alert นะครับก็คือบริการแจ้งเตือนคำค้นหา หรือว่า keyword ที่เราต้องการนั่นเองครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารที่เราต้องการติดตาม เช่น ชื่อธุรกิจ หรือชื่อแบรนด์ที่เราสร้างนะครับ แม้กระทั่งการติดตามข่าวสารของคู่แข่งนั่นเอง คือพูดง่ายๆนะครับ เราสามารถเข้าไป set keyword นะครับ อาจจะเป็นชื่อเราเป็นชื่อเว็บไซต์เรา หรืออาจจะเป็นชื่อเว็บไซต์ของคู่แข่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูว่าเฮ้ยตอนนี้ใครที่มีการเก็บ index นะครับ keyword นั้นๆเนี่ยของ Google Google ก็จะทำการเนี่ยแจ้งเตือนนะครับเป็น Google Alert เนี่ยเป็นอีเมลเนี่ยมาแจ้งเตือนให้กับเรา เราเองก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยทาง Google เนี่ยมีการเก็บค่าข้อมูลของ keyword ที่เราต้องการแล้วนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับประโยชน์ของเจ้า Google Alert เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้บนโลกออนไลน์เนี่ย เราเนี่ยมีชื่อเสียงเป็นยังไงบ้าง หรือสิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้เนี่ยมีชื่อเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้ว Google Alert มีประโยชน์อย่างไรนะครับ มันก็มีประโยชน์ในการติดตามผลการค้นหา keyword ได้แบบรวดเร็ว โดยทาง Google เนี่ยจะแจ้งเตือนเราทางผ่านทางอีเมลทุกๆ ครั้งที่มีผลการค้นหาใหม่ๆเกี่ยวกับ keyword ที่เราต้องการนั่นเอง คือพูดง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำงานของ Google เนี่ยก็คือเวลาเรา สื่ออะไรออกไปก็แล้วแต่บนโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นบทความ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ดีๆเนี่ย ทุกๆคอนเทนต์นะครับ เมื่อมีการ index นะครับกับทาง Google Google ก็จะทำการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็รายงานผลมาที่ Google Alert ตาม keyword ที่เราได้ระบุไว้กับทาง Google Alert เช่นอ่ะผมยกตัวอย่างผมอาจจะระบุเป็นชื่อผมลงไปนะครับ ในคำค้นหาว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชร สมมุติว่ามีผลการค้นหาเกี่ยวกับคำว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรเพิ่มนะครับ ทาง Google Alert เนี่ยก็จะทำการแจ้งเตือนอีเมลมาหาเรา เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคำว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรเนี่ยมีผลการมีผลการค้นหาเนี่ยเพิ่มเติมจากทาง Google แล้วนะ แบรนด์เราเนี่ยเริ่มมีคนรู้จักแล้วนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาไว้สำหรับการติดตามคู่แข่งนั่นเอง เราอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเเว็บไซต์ของคู่แข่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็อาจจะใส่เป็นชื่อเว็บไซต์ของคู่แข่งไปได้เลยโดยตรง หรือเราอยากจะรู้ว่าเว็บไซต์ของเราตอนนี้เป็นไงบ้าง เราก็ใส่เป็นชื่อเว็บไซต์ของเราไปได้เลยโดยตรงนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนลงสนามจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยใช้งานเจ้า Google Alert นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฝึกใช้งานเพื่อเช็คความเด่นความดัง แล้วก็เช็ค branding ของเราบนโลกออนไลน์ แล้วก็เช็คเลยว่าไอสิ่งที่เราทำมาเนี่ยตลอดวิดีโอคอร์สชุดนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปลงสนามจริงกันได้เลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้เวลามาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ ซึ่งในภาคสนามนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ google dot com แล้วก็ slash alert แบบนี้นะครับ ก็พิมพ์ตามลิงก์ ยู อาร์ แอล ในวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเพื่อนๆจะต้องมี Gmail นะฮะ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เกี่ยวกับทาง Google เนี่ย ก็จะต้องใช้ Gmail ทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณ์ที่ดูสบายตานะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อเสนอแนะจาก Alert หมายความว่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบรนด์สินค้าดังๆนะครับ ก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะกดบวกเพิ่มได้เลย ถ้ามีการเก็บข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับพวกเอ่อ keyword ของสินค้าพวกนี้หรือว่าแบรนด์พวกนี้นะครับ มันก็จะมี Alert แจ้งเตือนเรามาเลยนะฮะ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้เนี่ยเราคงไม่ต้องการติดตามแบรนด์ดังๆอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ เราต้องการอยากรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องมา ใส่ keyword ลงไปนะครับ ก็หนึ่งเลยครับ อาจจะเป็นชื่อของเรานะฮะเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เนี่ยชื่อเสียงของเราบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงอ่ะงั้นผมจะลอง พิมพ์ชื่อผมลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของผมนะครับ ณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะฮะ ก็ มันก็จะลอง search นะครับ พวก keyword ต่างๆ ที่เกี่ยวกับณัฐวุฒิ ภู่เพชรขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าก็มีอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับ เป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอซะส่วนใหญ่นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นผลจากการที่ผมได้สร้างแบรนด์นะครับ บนโลกออนไลน์นะฮะ แล้วก็ทาง Google เนี่ยได้มีการเก็บค่า Index เอาไว้ แล้วก็ส่งค่ากลับมานะครับ แล้วก็ทำให้ Google Alert เนี่ยแจ้งเตือนมาที่ผมนั่นเอง ก็เวลาเพื่อนๆนะครับ จะทำเป็นวิดีโอหรือว่าจะเขียนบทความหรือว่าจะทำบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมแนะนำนะครับ หนึ่งให้ใส่ keyword นะครับ เป็นชื่อของเราหรือว่านามสกุลของเรา ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับ ข้อดีของมันอย่างน้อยๆเนี่ย ถึงแม้ว่าผู้สนใจเขาอาจจะไม่ได้ใช้ Google Alert แต่อย่างน้อยๆเขา search ใน Google นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างแบบนี้ อย่างน้อยๆนะครับเขา search ใน Google เนี่ยเขาพิมพ์ชื่อนามสกุลเราก็จะขึ้นเป็นพวกประวัติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะลิงก์ไปที่ Fanpage ผมบ้าง ลิงก์ไปที่วิดีโอบ้างนะครับ มีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยใน Google นะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีในส่วนของการ ใส่นะครับพวก keyword เกี่ยวกับชื่อแล้วก็นามสกุลของเรานะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำ Google Alert หรือว่าการติด เอส อี โอ ของ Google เนี่ย มันสามารถแทรก keyword เข้าไปในส่วนของพวกวิดีโอ marketing ได้นะครับ อย่างถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยวิดีโอหลายๆวิดีโอเนี่ยผมก็จะแทรกชื่อของผมลงไปด้วยนะครับในชื่อของวิดีโอนะครับซึ่งเวลา Google เก็บค่าเนี่ยมันก็จะไปดึงค่า keyword ของ YouTube ด้วย เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า YouTube เนี่ยมันก็เป็นของ Google Google ไป take over มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากๆเลยที่เราจะทำการตลาดนะครับ ทั้งวิดีโอ marketing ด้วย แล้วก็ทำการตลาดบนเว็บไซต์ของเราด้วยเนี่ยเพื่อสื่อออกไปแล้วก็กระจายมันออกไปนะครับ คือพูดได้ง่ายจริงๆแล้วเนี่ยการทำการตลาดบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเหมือนการทิ้งทุ่นระเบิดอะมันเหมือนเราวางกับดักเอาไว้ครับ ยิ่งเพื่อนๆทำออกไปหลายช่องทางได้เยอะเท่าไหร่ มันก็มีโอกาสที่ผู้สนใจเนี่ยจะหลงมาเหยียบระเบิดเราหรือว่าหลงมาเจอทุ่นระเบิดของเราหรือว่ากับดักของเรานั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ keyword แรกนะครับ ผมก็จะให้แจ้งเตือนเกี่ยวกับชื่อแล้วก็นามสกุลผมนะครับ ผมก็ใส่เป็น keyword เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็คลิกที่เมนูสร้างการแจ้งเตือนได้เลยครับ ก็มันก็จะมาขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าผมทำการตลาดออกไปแล้วเนี่ยแล้วมันมี keyword คำว่าณัฐวุฒินะครับ มีการเก็บ index โดย Google เนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนมายังอีเมลของผมนะครับ ซึ่งเราสามารถเซตตรงนี้ได้นะครับ เรื่องของการแจ้งเตือน ก็คืออ่าอย่างเช่นความถี่เนี่ยเราก็สามารถเซตได้นะครับว่าจะให้ทาง Google เนี่ยแจ้งเรามาทางอีเมลเนี่ยวันละกี่ครั้ง เราสามารถที่จะเซตตรงนี้ได้ อาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีการเก็บ index แล้วแจ้งมาทันทีเลยไหมก็แล้วแต่หรือจะเป็นวันละครั้งหรือว่าสัปดาห์ละครั้งก็แล้วแต่เรา แหล่งข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอัตโนมัติ หรือว่าเราสามารถเลือกแหล่งข้อมูลได้ด้วยนะครับ ภาษาไทยนะครับ ภูมิภาคภูมิภาคใดก็ได้นะครับ แล้วก็จำนวนผลการค้นหาเฉพาะผลการค้นหาที่ดีที่สุด แล้วก็สุดท้ายนะครับคือส่งไปที่อีเมลอะไรนะครับอ่าอันนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเมลที่เป็น Gmail ที่เราได้ทำการสมัคร Google Alert นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาเซตแล้วก็แก้ไขได้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะกดลบได้นะครับ keyword ไหนไม่พอใจก็กดลบตรงนี้ได้ คราวนี้มาดูในส่วนของการตั้งค่าบ้างนะครับ การตั้งค่าเวลาในการนำส่งนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะให้ทาง Google Alert เนี่ยแจ้งอีเมลนะครับมาให้กับเราเนี่ยสมมุติว่าเราเซตไว้วันละครั้งเนี่ยจะให้เขานำส่งเนี่ย ช่วงเวลาไหนนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเซตเอาไว้ก็คือเป็นเที่ยงคืน แต่จริงๆแล้วเราเลือกเวลาได้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งทุ่มสองทุ่มอาจจะเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้นอนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอ่าตรงนี้ก็มาเซตค่าตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็อย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบรนด์สินค้าดังๆ ภาพยนตร์การเมืองหรือว่าบุคคลสำคัญเราก็สามารถใส่ไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเว็บไซต์นั่นเอง เราสามารถใส่ keyword เว็บไซต์ได้นะครับผมจะลอง search เป็น ชื่อเว็บไซต์ผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ณัฐวุฒิออนไลน์ ดอท คอม นะครับ ก็จะขึ้น keyword มามากมายเลย นะฮะ ตรงเนี้ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง นะฮะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราสามารถใส่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ของคู่แข่งได้ หรือ จะใส่เป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล ชื่อของของคู่แข่งเราก็ได้ อาจจะเป็นแบรนด์ของสินค้าของคู่แข่งเราก็ได้ อ่าเช่นสมมุติอ่ะผมยกตัวอย่างเพื่อนๆขายสินค้าตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีคู่แข่งก็ขายสินค้าคล้ายๆกับเราอ่ะแต่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งอ่ะเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อแบรนด์สินค้าของคู่แข่งได้ เมื่อ Google มีการเก็บ Index นะครับแบรนด์สินค้าของคู่แข่งเนี่ยมันก็จะมาแจ้งเตือนกับเราด้วย มันทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ระหว่างเรากับคู่แข่งอ่ะเออชื่อเสียงของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าอยากใส่ keyword อะไรตรงนี้เราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของทางเจ้า Google Alert นั่นเอง คราวนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของการแจ้งเตือนกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะครับ การแจ้งเตือนของเจ้า Google Alert ที่แจ้งเตือนเข้ามาในอีเมลของผม ซึ่งอันนี้ผมเซตค่าไว้ก็คือ ถ้าเกิดว่ามี มีผลการค้นหาที่เกี่ยวกับคำว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรหรือทาง Google เนี่ยมีการเก็บ Index นะครับ keyword ที่ชื่อว่าณัฐวุฒิ ภู่เพชรเนี่ยมันก็จะทำการแจ้งเตือนเป็น Google Alert เนี่ยมาทางอีเมลของผมจะสังเกตว่าโอ้โหเยอะมากนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการสร้างแบรนด์นะครับ ก็คือตลอดหลายปีของผมที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ของเราเนี่ยมันโด่งดังไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ เราเองมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ มันสามารถสรุปได้ทั้งหมดเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เพื่อนๆได้เรียนวิดีโอคอร์สชุดนี้กับผมมาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมีชื่อเสียงหรือมีพัฒนาการไปถึงไหนแล้วทาง Google มีข้อมูลของเรามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าทาง Google เนี่ยเขาถือว่าเป็น Search Engine เนี่ยอันดับหนึ่งของโลก ถูกต้องไหมครับ ยิ่งเรามีผลการค้นหากับทาง Google มาก มันก็มีโอกาสที่ ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจเนี่ยมาจะมาเจอเราได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอบทเรียนนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย คือมามาสอนเช็คเรตติ้งนั่นเองโดยใช้เครื่องมือของ Google Alert เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ในการวัดผลระหว่างเรากับคู่แข่งก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับวิดีโอบทเรียนนี้นะครับ ผมเองเนี่ยก็ต้องขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกับผมใหม่ได้นะครับ ในวิดีโอคอร์ส ชุดต่อไปนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นวิดีโอชุดพิเศษเนี่ยอาจจะเอามาเสริมไว้ให้นะครับ ก็หวังว่านะครับตลอดระยะเวลาที่ได้เรียนวิดีโอคอร์สชุดนี้เนี่ยสิ่งที่ผมสอนเพื่อนๆไปเนี่ยจะเป็นความรู้ที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ